ไอ้บ้าไปทำดู
ให้ทำนก
ตาเล่กวาดบ้านเดี๋ยวตาเล่กวาดบ้านเลย บอกให้ตาเล่กวาดบ้านหน่อยลูก
ขอแค่ขวดบ้านนี้นี้เลย
ไม่เอาไม่เอาเพชรเพชรไม่เอาลูกไม่เอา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 
อ่า ใครทำอ่ะลูก น้องเพชร
อาบู
สกปรกแล้ว
น้องเพชร สระโอ สระโอ สระอึ สระอือ สระแอะ สระแอ สระอุ สระอู สระอัว สระอัว ยายสอนเมื่อคืนหนูได้กี่ตัว
อืมอืม
หนูได้กี่ตัว
ทิ้งแล้ว เอาถุงใส่ เอาถุงใส่เอาถุงใส่
สระอะไรนะลูก
เอาถุงใส่ขยะ
เออ
เร็วเร็ว
เบิง
พี่พลอย พี่พลอยไปดูทวดซิทวดทวดกินข้าวเสร็จยัง
เบิง โอ้ยเนาะเห็ด
แม่ด
เดี๋ยว
ตายัง
เอายา
มาแย่งอะไรของตา
ตา.